ดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเวลาเดิมนะคะ ตอนนี้ยังก็ออกกำลังเดินออกไปโรงเรียนนะคะ อาจจะมีสายบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ยังจำได้ว่ายังว่ายังจะพามาดูดอกไม้ใช่ไหมคะที่เขารู้เป็นดอกอะไร มันเป็นดอกกุหลาบนะคะเดี๋ยวนะคะ ไปดูใกล้ๆก่อนนะคะ นี่ขนาดรีบไปโรงเรียนนะคะ นี่ นี่นะคะยังไม่ได้ลงมาถ่ายสองวันใช่ไหมเพราะยังมาทำงานไม่ได้เดินมาด้านนี้ คือเขาบานแล้วนะคะ อย่างสวยเลยนะคะ เรียกว่าไม่ใช่ดอกกุหลาบหรอกค่ะไม่รู้ว่าเรียกว่าดอกอะไรนะคะ แต่คือเขาดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะยังเห็นแล้วเลยเฮ้ยดอก มาเห็นแค่สองวันนี่คือพวกเธอออกดอกให้ฉันหมดแล้วเหรอ น่าจะเป็นช่วงฤดูกาลนะคะ คือเขาออกเร็วมากเลยนะคะ ตอนแรกเอี้ยงก็คิดว่าดอกกุหลาบนะคะ แต่พอมาดูใกล้ๆวันนี้คือไม่ใช่ดอกกุหลาบอะค่ะ แต่เขาก็สวยเหมือนดอกกุหลาบนะคะ ดอกใหญ่มากเลย ไม่รู้ว่าดอกอะไรจริงๆนะคะ นี่ นี่ก็มัวแต่ถ่ายนะคะ นี่ยังไม่ได้สนใจจะรีบเดินไปนะคะ คือมันสวยนะคะ เอ็งก็อยากถ่ายให้ดูแล้วก็ อันนี้มีอีกดอกหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นมาตรง สวนดอกไม้นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรเหมือนกันนะคะ คล้ายๆดอกกุหลาบแต่เขาไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ ต้นเขาอยู่ใกล้กันเป็นสีชมพูนะคะ ไม่รู้ว่าวันไหนเขาจะบานนะคะ เราไปกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวไม่ทันรถ โรงเรียนเลิกแล้วนะคะ แล้วเราก็มาถึง สถานที่ที่เราจะทำงานนะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลาทำงานนะคะก็เลยนั่งรถออกมาเดินห้างนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างลิเดิลนะคะ เพื่อนกำลังซื้อของอยู่ยังซื้อเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในห้างนี้นะคะยังก็เลยมานั่งคอยค่ะ ก็เลยได้ถ่ายไอ้นี้ให้ดูนะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ เพื่อนก็เลย พามาห้องสมุดก่อนนะคะ ตรงนี้ยังเคยมานะคะนู่นนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นรถบัสนะคะนู่นนะคะ อยู่ข้างบน แล้วก็นี่ดอกไม้ค่ะ เพื่อนพาเข้าห้องสมุดนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ยังกับเพื่อนก็มาอยู่ที่ store นะคะ มาเอาขวดอะค่ะ ประมาณสองพันเนาะ นี่นะคะขวดขายนะคะมี store เก็บเลยนะคะ เป็นชั้นๆเนี่ยค่ะชั้นละเจ็ดร้อยนะคะ ชั้นละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนะคะ นี่นะคะ store นี่นะคะ ยังไม่ได้ไปปั่นพริกนะคะ ตอนนี้มาถึงก็คือเจ้านายให้มาเอาขวดไปเป็นการฆ่าเชื้ออะไรก่อนประมาณนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นโกดังเก็บของนะคะ นี่แหละค่ะโกดังเก็บของคือเก็บทุกอย่างเลยนะคะ นู่นแหละค่ะโกดังใหญ่มากเลยนะคะ เพราะอย่างที่ยังบอกว่าคือมีเป็นร้านอาหารด้วยนะคะก็จะเก็บพวกอันนี้แหละค่ะ ที่เขาสั่งซื้อมา แล้วก็มาเก็บสต็อกสต็อกไปนะคะค่ะตอนนี้เราก็ปั่นพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพริกก็กำลังอยู่ในหม้อซุปนะคะ แล้วตอนนี้ก็เพื่อนก็กำลังนะคะทำเหมือนเอี้ยงนะคะคือเตรียมพร้อมในการแปะ เพราะความร้อนเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเราเป็นที่แปะส้นเท้าแต่
แต่มาแปะที่มือ
จะมาแปะที่มือคิดว่าน่าจะโอเคนะคะ แต่ยังแปะแค่นี้
ก็ ไม่ ๆ มันก็ไม่ได้อะไรมาก
เพราะพยายาม
เพราะส่วนมากฉันจะชอบหมุนมากกว่าตักไง
อืม เอี้ยงหมุนออกมานะคะ ก็ไม่เอาอะไรมากนะคะ แต่ก็ ลวกมาสองจุดนะคะ หนังลอกเลย
เดี๋ยว ไม่ระวัง
นี่บอสก็มีอาหารกับข้าวนี่นะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ อันนี้เป็นอะไรคะ สลัด สลัดกับชีสนะคะ เพื่อนก็ชอบสลัดด้วยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ เพื่อนก็กำลังแปะพลาสเตอร์ให้เพื่อนอีกคนนะคะ
Ja, ett Tosi, tosi vaikea.
ดูมือนางนะคะ นี่นะคะ ได้แผลเยอะกว่าเอียงนะคะ
Video nyt tällä.
ยา เย่สิบแปดแล้วเด้อ
สิบเจ็ดเด้ สิบเจ็ดเด้ ซื้อตั๋วไปก่อน
ตอนนี้ก็นั่งอยู่ป้ายรถเมล์นะคะ อีก เจ็ดแปดนาทีนะคะ ที่รถจะมา มันก็ช่างจะโหดร้ายนะคะ อีกแปดนาทีค่ะ โหดร้ายมากเลยนะคะนี่ ชั่วโมงไม่ถึงหรอกเนาะน่าจะสี่สิบห้านาทีเนาะ
อะไรสี่สิบนาทีก็นั่นแหละ
เพราะตอนนี้ตอนดึกแล้วค่ะ
ไม่มีรถ
รถเพื่อนขึ้นรถไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยังคอยอีก นี่นะคะ อยู่ประมาณ ไม่มังไม่เห็นนะคะ แต่อีกสามนาทีนะคะ แล้วก็มานะคะ ได้สงสัยได้ขึ้นไปแล้วก็นอนบนรถสักหน่อยดีไหมคะนี่ ขึ้นรถสายยาวเลยค่ะ ไปลงถึงบ้านเลย ถ้าตอน นี้มันดึกแล้วก็น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่สิบห้านาทีนะคะ ยังคิดว่าไม่นานกว่าไม่ถึงครึ่งไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหรอกนะคะ อีกสามนาทีค่ะรถมาเอี้ยงก็คอยอย่างเดียวนะคะนี่ ค่ะ แล้วเอี้ยงก็ลงมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ถือว่าเร็วนะคะ ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะ โอ้ย กุญแจอยู่ไหนคะนี่ ฝนตกนี่นะคะนี่ขนาดสี่ทุ่มนะคะ ยังมีคนเอาหมามาเล่นนะคะ ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ นี่ ทำไมยังหากุญแจไขประตูไม่เจอนี่เอ่ย จะได้เข้ามาในบ้าน <laughs> เจอแล้วค่ะ โอ้ย ไปกันดีกว่าค่ะ เข้าบ้านไปอาบน้ำนอน